สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานรายวันของซอแอนและบอสบอยค่ะ วันนี้ทั้งคู่แยกย้ายกันทำงาน ต่างคนต่างทำงานกันคนละที่ วันนี้ซอแอนมาที่ปทุมธานีส่วน ทีมใจเกินร้อยนะคะ วันนี้มาที่นครราชสีมา เมื่อเช้าซอแอนก็ได้อัปเดตคิวงานรายวันว่า วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด ส่งกำลังใจเราด้วยนะคะ แล้วก็อีโมจิ love love หนึ่งดวง วันนี้มางานปาร์ตี้สี่มุมเมือง เป็นงานภายในงานปิด ตลาดสี่มุมเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้ซอแอนก็มางานภายในที่ปทุมธานี ฝากเป็นกำลังใจทางออนไลน์ให้กันได้นะคะ ส่วนบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย มางานบุญกุ้มข้าวใหญ่วัดโคกโพคา บ้านทับสวาย ตำบลทับสวาย อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาม่วนบ่มีที่สิ้นสุด แปด ปีหมอลำใจเกินร้อย เอฟ ซี แฟนคลับมาม่วนกันได้เลยนะคะ ท่านใดอยู่แถวโคราช นครราชสีมา มาให้กำลังใจทีมหมอลำใจเกินร้อยกันได้ รับรองสนุกเหมือนเดิมค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดเดินทางไปได้ก็อย่าลืมพกฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปด้วยนะคะ ติดมาเยอะๆเลยค่ะ เผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดี รับรองมีเฮแล้วเจอกันนะคะ วันนี้ทั้งคู่ก็แยกย้ายทำงานกัน ซอแอนมางานปิด ส่วนบอยศิริชัยก็มาที่โคราช เอฟ ซี ท่านใดเดินทางมาได้ แอดก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีบอยศิริชัย ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ